สวัสดีครับวันนี้จะพามากินข้าวที่แบบทำงานแล้วกินไปด้วย กินบนรถ นะเพื่อนอันนี้วันนี้ก็จะมีหมกหน่อไม้แล้วก็ ซุปบักมี่ แล้วก็ทอดทอดหมูยอแล้วก็จะมีอ่อม อ่อม มา ห้ามแหลกแหกมันพี่น้อง หมกหน่อไม้ครับใส่หมู แซ่บน้ำกันครับผม คำใหญ่เลย อือ ง่ายครับ ยังไม่กินหมูยัง เขาพร้อมกัน เพียงใดครับเกิดมาจนเนี่ย สู้ไปดิ้นรนไปครับ อย่างละสิบบาทก็อิ่มได้ ไปกินสองคาบพร้อม หมกหน่อไม้ อย่า เฮ้ยแสบพี่เด้อครับร้านนี้ อ่ามันจะเป็นตลาดเหมือนตลาดเช้าตลาดเย็น ถ้ามาจากจังหวัดอุดรธานีอยู่ขวามือก่อนถึงขอนแก่นครับก่อนถึงอ่า ก่อนถึงสะพานข้าม ข้ามถนนที่ว่ามีไทยวัสดุก่อสร้างครับ ก่อนเข้าเข้าเมืองขอนแก่นครับอยู่ขวามือ หืม มันก็คือเอ้ยพี่น้องเลย เนี่ย บักมี่ บักมี่ครับยังไงนะครับบักมี่มันนะ เฮ้ย ไม่ใช่สีแล้วว่ามักซุปบากมี่ครับยังไงพี่น้องครับยังไงครับ มาเดี๋ยว เฮ้ย อืม หัวขาครับผมมีหกขากว้าง ในวันนี้เราไม่มีอะไรเราก็ กินสู้ไปครับ อย่าไปยอมแพ้มันชีวิต มีงานทำดีแล้วครับ สู้มี่ มีก็กินบ่มีก็บ่กิน มีก็เที่ยวไม่มีก็ไม่ต้องเที่ยว สำหรับตัวคนเฮาพี่น้อง สัจจามนุษย์เนาะ เวลามีก็กินเวลามีก็เที่ยวไม่มีเราก็ทำงาน ผมก็ทำงานอยู่บริษัทเอกชนยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่ง อ่าระบบขนส่ง เงินเดือนหน่อยๆครับ ก็ได้กินได้ใส่ ยำหาได้เขากิน อู้มองทำไมแซ่บๆพี่น้อง จ้ะ กินดีอยู่ดี ผ่านมาเบิดแล้วครับชีวิตคนเรา ย่ำลงก็ลงย่ำขึ้นก็ขึ้น แต่ว่า เราอย่าไปยอมแพ้มัน รับจุนไหมครับ มีไงสีเรามักซุปบักมี่ อู้แซ่บเลยครับร้านนี้สะอาดพร้อม ครับมีไงเลยครับ อืม คนเฮามันเรียกเกิดบ่ได้ เรียกรวยบ่ได้ครับเฮ็ดบุญมาบ่ซ้ำกัน นี่โอ้ตายตาย หมกหน่อไม้ใส่หมูสับมั้งนี่ หมกละสิบบาทสิบบาท อืม โอ้ยแซ่บพี่น้องเอ้ย กินสองเทียมนี่นะ น้ำก็ แถมน้ำมัน ก็ต้องซื้อพี่น้องเติมมันเขาก็แถมให้น้ำ อืม อืมกินไปมากเขาเบิดห่อหนึ่ง เนอะ ครับ มันห่อนนะครับ เนี่ย คำใหญ่ๆเลย เออถูกพี่น้องแซ่บอีดีนั่นนี่บ่ได้อวยครับ ซื้อมาย่างขามทางไปซื้อ